รายงานผลการดำเนินกิจกรรมโครงการครูป่าไม้สนองงานพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568
โครงการพระดำริของในหลวงพระองค์ ในหลวงรัชกาลที่ 9 มี 4,000 กว่าโครงการ รู้ไหม 4,000 โครงการนี้ทำไมถึงรู้ว่าทำไมถึงมีเยอะขนาดนั้นมีตั้งแต่บนฟ้าเลยนะ น้องรู้ไหมบนฟ้านี่มีอะไร ฝนหลวงฝนเทียมใช่ไหมถูกต้องเยี่ยมมาก
ในวันที่ 22 กรกฎาคม 2568 คณะทำงานโครงการครูป่าไม้ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 7 นครราชสีมา ดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอน ในบทเรียนที่ 5 เรื่อง ตามรอยพระราชดำริ ณ โรงเรียนบ้านบุไผ่ ตำบลไทยสามัคคี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา
ว่างกลางใจปวงชนชาวไทยตราบนิรันดร์
โดยมีกิจกรรมในชั้นเรียนให้นักเรียนตอบคำถามทำแบบฝึกหัด เรียนรู้เกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แนวคิดป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง และทดลองในหัวข้อฝายรักน้ำ เพื่อให้นักเรียนได้เห็นรูปแบบการทำงานของฝาย และคุณประโยชน์ของฝายที่มีต่อทรัพยากรธรรมชาติ
หญ้าแฝกแบ่งเป็นสองชนิดใหญ่ๆนะครับ ชื่อแฝกลุ่ม กับแฝกดอนนะ
พร้อมกับทำแบบทดสอบก่อนและหลังเรียน เพื่อประเมินความรู้ความเข้าใจ ซึ่งมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 จำนวน 35 คนเข้าร่วมกิจกรรม ส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 7 นครราชสีมารายงาน